Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
You will find it be สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIPGamer นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมครับ ห่างหายไปนานคิดถึงกันบ้างไหม part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ Minecraft Survival Quest ก็ใกล้จะจบกันแล้วนะฮะ เหลือแค่เนี่ย วัว หมูให้ครบ ห้าสิบ ตัว แล้วเราก็จะจบปิดซีรีส์ episode นี้นะครับ ถามว่าจะทำต่อไหม ก็อาจจะทำต่อใน episode สองนะฮะ เพียงแต่ว่า มีเวลาว่างหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอ่อ ตอนนี้เราก็เหลือแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะ เป็นไปได้ผมอยากให้เสร็จใน episode นี้ อย่าเพิ่งเข้ามา เป็นไปได้อยากให้เสร็จใน episode นี้ไปเลยนะฮะ ก็คือสร้างห้อง enchant ของนะฮะ ห้อง enchant ก็เนี่ยฮะ เป็นรูปเป็นร่าง เป็นรูปเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ มันไม่ใช่ห้อง enchant แล้วเนี่ย มันจะต้องไปหาหนังสัตว์นะฮะ ก่อนอื่นเราต้อง ผมมี เอ่อ มีน้องๆแนะนำวิธีมาวิธีหนึ่งนะ ก็คือเอา เอาเนี่ยกระดูกเนี่ย ไป ไปคราฟนะฮะ ให้เป็นหญ้าอะไรสักอย่างแล้วเราก็เอาไปใส่หญ้านะฮะ แล้วมันก็จะได้ เอ่อ จะได้เป็นอะไรอ่ะ ได้เป็นไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ที่เวลาใส่ ใส่กับ ใส่กับ ใส่กับอะไรวะ ใส่กับ เอ่อ ใส่กับแปลงผัก โอ้ย ไม่ได้ cast เกมนานขออภัยด้วยนะ พูดติดๆขัดๆ เหมือนเดิม เนี่ย ได้ bone meal เอามาเยอะๆเลย เอามาใส่ เอามาแค่นี้พอ แล้วก็เอาไปใส่ แล้วเราก็เอาไปใส่แปลงผัก แล้วหญ้ามันก็จะโตอืม กูไปลองมาแล้ว นี่เนี่ย ไงล่ะ ได้เยอะไหม ก็ใช้ได้อยู่นะ เอ่อ เอ่อ แครอทมา ปักไว้ แล้วเราก็จะทำการใส่ยาปฏิชีวนะ นั่นก็คือ ฮึบ อ้าว ชิบหาย แม่งได้อันเดียวเหรอ จริงอะได้อันเดียวเหรอ ได้ทีละอันเนี่ยนะ กำแล้วไง ตามครั้งที่ผมใส่ตอนนั้นผมลอง มันแบบวางทีเดียวแล้วมันได้เป็นได้เป็นหมูเลยนะได้เป็นหมูลูกเสือหมูงูเห่าทุย ไม่ใช่ มันได้เยอะอ่ะได้เยอะกว่านี้อ่ะแต่แค่นี้ก็พอละ พอสำหรับใช้ ให้หมูผม ได้มีอิสรภาพทางชีวิตที่ดีขึ้น มามามาแครอทโอ้ยแครอททำไมมันกระตุกวะ กระตุกกระตุกเว้ย เล่น Minecraft แล้วกระตุกนี้มันคอมยังไงวะเนี่ย ร้อนแล้วนะหน้าร้อนโหร้อนแบบ ร้อนมาก ไม่รู้จะร้อนไปไหน ไอเราก็ไม่อยากจะ ต้องออกไปข้างนอกอ่ะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ วันสองวันนี้ก็ออกไปเที่ยวเล่นมานะเป็นมอเตอร์โชว์มาด้วยอืมมอเตอร์โชว์เมืองทองธานี อี รู้เลยอ่ะ โอ้โห รถไม่ได้ดูเลยอ่ะ <laughs> ย่าโต โอเคย่าย่าโตแล้ว ตอนนี้เราก็ ทำผลผลิต เอ่อของเรานะฮะ ให้มันโตกันทุกอย่าง เราก็จะได้ฟัน ทีเดียวหมดเลย ฟันเอาหญ้าเอาไปเลี้ยงวัวนะฮะ อืม ใกล้จบแล้ว episode นี้แล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันเนอะ จะได้เวลาไปเล่นเกมอื่นกันแล้ว จะขอวาง วางเมล็ดก่อน เออ ปิดเทอมนี้ มันเริ่มร้อนมาตั้งแต่ ต้นเดือน หรือกลางตั้งแต่ผมที่ไม่ได้อัพคลิปมาฮะมันร้อนมาตั้งแต่วันนั้นนะมันอยู่ไม่ได้ในห้อง โอ้โหร้อนมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลยนะฮะที่จะมาที่จะ cast เกม เพราะมัวแต่ไปเล่นเกม อื่น จนไม่ได้ cast เกมเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตัด ตัดไปเลยนะวางไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเจอกันอีกทีครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ผม ตัดแปลงใส่ปุ๋ยใส่ไอ ชุ่มขาวๆลงไปตะเกียนะก็ได้มาทั้งหมด เนี่ยฮะ หญ้า กับแครอทเป็นร้อยเลยนะแค่นี้ก็ น่าจะเกินพอแล้วนะฮะสำหรับ การ ออกลูกออกหลานให้กับวัวมานี่เร็วมานี่กินหญ้าได้กันทุกคนไม่ต้องห่วงเราไม่อดอยากกันแล้วได้กันทุกคนเอาไปใครยังไม่ได้เอาไปเอาไปเอาไปได้ยัง ใครยังไม่ได้อะไป กินเปล่า ย่าหน่อยไหมน้อง ย่าแซบนะ อย่างแซบเลยอะออกลูกออกหลานกันเยอะๆนะจะได้ครบห้าสิบตัวพี่จะได้ปิดซีรีส์ได้แล้ว โอเค กินกันได้หมดหรือยัง โอเคไหม โอเคหรือยัง ได้กินได้ได้กันทุกตัวยังเนี่ย ได้กันทุกตัวหรือยัง มึงเยอะไปไหนเนี่ย กูอึดอัดโอ้ยไปแล้ว ช่างแม่ง แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแต่แม่งกระตุกมาก เออ ต่อไปก็เป็นอาหารหมูสินะ นี่ฉันจะต้องไปพัง การเข้าประตูธรรมดานะมันจะดูเอ้ย มันจะดูธรรมดาสำหรับเราเกินไป สำหรับหมูแล้วเราต้องมาแบบ โอ้ย ลำบากเว้ย เราต้องมาแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อึ๊บ แม่งกระโดดไม่ได้ติด หมดเท่เลยกู เข้าไป โอ้มีแครอทมาฟ้าเอาไปหมูส่งติงเลยกินแครอท อร่อยไหม ได้กันทุกตัวไม่ต้องแย่ง หวังว่าคงจะครบห้าสิบตัวกัน อือ ใครยังไม่ได้ เอาไปเอาไปเอาไปไป เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก ได้ไม่ได้เหรอ ได้หมดยัง ได้หมดยัง เอ้ย ได้กินกันทุกตัวยังเนี่ย กูไม่กินกูจะให้มึง ได้ยัง ครบทุกตัวยัง โอเคกระตุกมากไม่กระตุกโหหมูอะไรวะเยอะแยะหมด โอ้ยโดนหมูกินช่วยด้วย ก็โดนหมูกินแล้ว นายไม่ให้ฉันกินสักนิดทำไมอยากกินโจนนายมีแค่อะไรจะได้ไม่อยากกินแบบ พอ เดี๋ยวให้ย่าแม่งแดกแม่ง ห้าสิบตัวแล้วแหละไม่ต้องนับคงจะรู้ เป็นไงสบายดี เอ้ย วัวครบห้าสิบตัวยังวะ อ่าหญ้าไปกินอีกมึง ใครยังไม่ได้หญ้าเอาไป ใครยังไม่ได้หญ้าไป ได้หญ้ายัง ได้ตาด้วย ได้ทั้งได้ได้ทั้งตาเอา เอาไปกินอีกเอ้ย ครบห้าสิบตัวได้แล้วมั้ง พอแค่นี้ก่อน น่าจะครบห้าสิบตัวแล้วฮะเดี๋ยวต้องรอสักพักนะฮะ เอ้ย มันช่างเหนื่อยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวข้ามตอนไปเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ Minecraft ของเรานะครับ ก็ใกล้เดินทางเข้ามา part สุดท้ายกันแล้วนะครับ แล้วผมก็มีข่าวร้ายจะมาบอกครับ ผมเพิ่งตาย เอ้ย เพิ่งตายอยู่ในบ้านของตัวเอง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เปิดตัวไว้เฉยๆ ทำไมมันตาย ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมคุณวัว ทำไมผมตายอยู่ในนั้น กูไม่มีหญ้านี่มึงไม่สนใจกูเลย ฮะ ทำไมผมตาย อย่าไปรู้มึง ช่วยพูดกับฉันนะ วัวพูดอยู่ เอ้ย หมูทำไมผมตาย จะไม่รู้หรอกว่าทำไมตัวตาย แล้วผมไปทำอะไรให้ ผมเป็นอะไรตายเวลหายหมดเลย นายก็หาใหม่ดิ แล้วของอยู่ข้างใน นายก็ต้องหาใหม่มาด้วย แม่งเอ้ย หมูกับวัวนี่ครบห้าสิบตัวแล้วนะฮะ ลองนับดูครับ กด กรุณากดพอสแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่ถึงห้าสิบตัววะ แต่หมูเนี่ยครบแน่นอนห้าสิบตัว เพราะไม่เคยเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อน ครบแน่ๆ หมูครบแน่ๆ mission complete ห้าสิบตัว แต่วัวนี่แม่ง วัวนี่แม่งยังไม่ครบห้าสิบตัวเลยอะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนับก่อน โอ้แม่งนับยากด้วยดิ แล้วไม่มีของเลย เดี๋ยวเราไปเอาของข้างใน เอ้ย แม่งตาย จะจบก็ไม่ได้จบ แม่งไม่จบ เดี๋ยวแม่งรู้ แม่งไม่จบ ไปเอาของก่อนข้างในบ้าน ใช้มือตีหิน สุดยอดไหมล่ะ ตีไม้ดีกว่า เออ แม่งเร็วกว่าเลย เออ มา มึงไม่ต้องเข้ามา กูจะเอาของ ของแม่งหายหมดเลย ปฏิโถ แล้วเอาหินมาหลอม เอาชุดทำชุดก่อน อืม อ่ะ แม่ง มี มีฐานแล้ว เออ ชุดอะ ทำไงวะ รองเท้ามาก่อน อ่า ต่อไปก็กางเกง เอ้ย หมวก อ่า เสียงเหี้ยอะไรวะ ต่อไปก็ กางเกง ไม่พอ กางเกงไม่พอ รอ รอมันหลอมเสร็จ เอ้ย ของอะไรหายหมดเลย pick diamond pick diamond ชุด diamond น่ะ ทำชุด diamond ใส่ดีกว่าแม่ง ไม่ถึกเลย อ่ะ diamond นี่ สลับ สีฟ้า ชุดเกราะอีกอันนึง นะ ซูโกย ชุดเกราะ เย้ ไม่ต้องเอาละ iron เนี่ย ขอ stick หน่อย มี stick ไหมเจ๊ ฉันไม่ได้เก็บไม้ไว้เลยเหรอ และ และ โอ้ แม่งเอ้ย ต้องไปหาไม้มาใหม่ เอาไม้เนี่ยแหละ เอามาทำ stick ก่อน มา โอ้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  แม่งหมื่น stick stick มา ขอ stick หน่อย เออ แล้วก็ทำ ขวาน ใช่ปะ เออ แค่นี้แหละ แล้วก็เอาบล็อกที่ไม่ได้ใช้มา ผมจะไปตั้งไว้ไปนับวัว อืม แม่งเอ้ย เออ หิมะหยุดตกแล้วแม่ง ดีอ่ะ เออ ฉันมาแล้ว จัน ฉันมานับเธอแล้ว ฉันมาแล้ว แค่นี้คงจะพอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กูนับไงวะเนี่ย สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง ขาดอีกแปดตัวเอง แต่หมูเนี่ยครบชัวร์ นับหมูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห้าสิบตัว แม่งนับเร็วอย่างกับไวไฟ และ วัวขาดไม่กี่ตัวอย่างแม่งเอ้ย แล้วหญ้าเยอะอะไรผมหายแม่ง หายหมดเลยวะ จบเลย เราจะไปหาหญ้าได้ที่ไหน โอเค เรารู้แล้ว เราไปหาหญ้าได้ที่ไหน เราตรงไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันเลยครับ และแล้วข้าพเจ้าก็มาถึงดินแดนสวรรค์ นั่นก็คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นั่นเอง เรามาขโมยหญ้าอย่างเดียวเหตุผลที่เรามา เราไม่พบปะทักทายผู้คนแต่อย่างใด เรามาเก็บหญ้า ว่าไงหญ้า ทำไมหญ้าไม่ค่อยขึ้นวะ ทำไม ทำไมหญ้าไม่ค่อยขึ้นวะตุบ ทำไมไม่ค่อยขึ้นวะ สตีฟ สตีฟ ทำไมหญ้าไม่ค่อยขึ้น
ไม่รู้หรอก
แม่ง ถามอะไรไม่เคยจะรู้หรอก
ก็มึงปลูกเองกูจะไปรู้
โอเค กูปลูกเอง แล้วกูว่า แม่ มึงจะช่วยกูปลูกไหมล่ะ
กูเป็นหมากูจะปลูกได้
เออ แม่ง ทำคนเดียวก็ได้ ทำไมกูต้องเลี้ยงมึงด้วยเนี่ย
เพราะมึงมี quest อยู่ใน list ไง ถ้ามึงไม่เลี้ยงกูมึงเอาไม่ผ่าน
พูดอีกก็ถูกอีก มึงนี่มันหมาอัจฉริยะจริงๆเลยนะ
แน่นอนฟ้าประทาน
ไฟ กูพูดเล่น
ไม่พูดเลยหรอกกลัวหมาฉลาด
ฉลาดยังไง
ลองทดสอบดูไหมล่ะ
ยังไง
ก็อะไรถามอะไรก็ได้
สองบวกสองเท่าไหร่
เป็นสี่
โว้ แม่งฉลาด สี่บวกสี่
เป็นแปด
ผิด
ทำไมผิด
กูบอกให้คูณ
มึงบอกตอนไหน
กูคิดในใจ
ชิบหาย
มึงอ่ะหมาโง่ไม่ฉลาดแบบกับกูหรอก
โง่พอม
โง่พ่อมึงอ่ะนี่เนี่ยแต่
มึงตีกูทำไมเนี่ย
มึงด่าพ่อกู
ทำไมมึงต้องมาเตะกูด้วย
พ่อกูอ่ะ
พ่อง
เหี้ยแหละ
พ่อง
แม่ง
พ่อง
พ่อง
แม่
แม่ง
พ่อง
พ่อง
แม่
แม่มึงอ่ะ ยัง แล้วของเราครบแล้ว ช่วยถือหน่อยได้ไหม
มึงเห็นกูมีไหมอ่ะ
ไฟ แม่ง ช่วยอะไรไม่ได้เสือกมาทำไม กูต้องกิน มัน กินมันประทังชีวิตมึงไม่ต้องแดก
กูไม่แดกอยู่แล้วของแบบนั้น
แน่ใจ
แน่ใจ
แล้วมึงมีแรงได้ไง
กูมีพลังวิเศษ
เฮ้ยเป็นเราพิเศษแล้ววะ
มึงไม่รู้หรอก มึงอยากรู้ไหมล่ะ
กูไม่ไม่อยากรู้หรอก กูใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช้ไม่ได้กูไม่อยากรู้
ไฟ
มึงอะไฟ
กูหมาควาย
กูคนนะไม่ใช่หมาเอ้ยไม่ใช่ควาย
มึงอะชอบด่ากู
ด่าอะไร
เนี่ยมึงชอบด่าเนี่ย
ด่าตรงไหน
ไฟ
มึงอะควาย
มึงอะควาย
มึงอะไฟ
ควายมึงอะ
มึงอะไฟควาย โอ้ย อยู่กับมึงได้เหนื่อย
กูมากับมึงอะเหนื่อย
มึงจะมาทำไม
ก็มึงให้กูมา
กูยังไม่ได้บอกเลยให้มึงมา
ก็กูจะมา
เออแล้วมึงมาทำไม
เรื่องกู
เออเรื่องของมึงกูกินมันอร่อยกินมากกินไหม
แมว กูมีพลังวิเศษบอกมึงแล้วไง
เรื่องมึง กลับบ้านดีกว่า เจอกันครับท่านผู้ชม ที่บ้าน หลังจากที่เรามาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะเราก็ได้หญ้ามาจำนวนเก้าฝัน
ย่าบ้านมึงเรียกเขาเรียกฝน
กูจะเรียกฝันนะ มากินเร็วเราขาดแปดตัวใช่ไหมให้ไปเก้าออกลูกมาแปด ออกลูกมาเก้าใช่ปะ ไม่รู้แหละ ใส่ใจไปแล้วกู ครบห้าสิบตัวสักที เดี๋ยวต้องรอก่อนนะแล้วเราแล้วผมก็ต้องไปหาของอีกนะเนี่ย มาเว้ย วัวกับหมูครบห้าสิบตัวแล้วนะฮะ แล้วก็เหลือห้อง enchant เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เออ ทำยังไงเนาะ เอา pickaxe ไปขุดนี่ก่อน เดี๋ยวไปทำของเพิ่มนะ เอ่อ แม่งเอ้ย ขุดไม่เข้า แม่ง แม่ง
มึงโง่หรือเปล่า ใช้จอบฟันหินเนี่ย
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะ ที่จะฟันได้อะ เดี๋ยวมันก็แตกใช่ไหม ไฟ ดีกว่าใช้มือเจ็บมือ
มึงโง่ไม่ยอมทำ pickaxe
โง่พ่อง
พ่องมึงอะ
ทำ pickaxe ก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดนเจ้าสตีฟด่า แม่งชอบกวนตีน เอ่อ แล้วยังไง เอาบล็อก เอาบล็อกนี้ไปใช้แล้วกัน เออ เออ มึงไม่ต้องเข้ามาเลย มึงออกไปเลย ทำอะไรอีกอะ อืม เดี๋ยวเราจะต้องไปหา อิซูก้า ซูก้า อันไหนวะ เฮ้ยเนี่ย เนี่ย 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 เอามาทำกระดาษ นะฮะ ทำกระดาษ ไหนวะ อ้าว ไหนกระดาษวะ ทำกระดาษไงวะ ชิบหายแล้วมึง อ้าว กระดาษทำไงวะ อันนี้มันเป็นอะไรน่ะ น้ำตาล อืม กูทำกระดาษไงวะ กูลืมแล้ว เนี่ยกระดาษเป็นแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็เอาหนังสัตว์มาผสมกับกระดาษ ก็จะเป็นหนังสือนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดกันไปหากระดาษมาก่อนเลยดีกว่า ไป